เริ่มตอนต่อไป ถ่ายคลิปไว้เผื่อเป็นหลักฐาน ไว้เป็น อนุสรณ์สถาน เออไม่เกี่ยวดิ <laughs> อนุสรณ์สถาน หรือให้ชาวโลกรับรู้ หรือให้ชาวโซเชียลรับรู้ เผื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ฉันเป็นอะไรขึ้นมา จะได้ ไม่ต้องหาหลักฐาน ให้ยุ่งยาก บางอย่างห้ามลมลอกเลียนแบบ เพราะคิดเอาเอง เสียดายน้ำมันหกนะเนี่ย ถุงมือถุงมืออีกข้างหนึ่งอยู่ใส่ ถุงมืออย่างน้อยต้องใส่ เวลา เวลา ใช้สิ่งมีคมหรืออะไรมีคมก็แล้วแต่จะได้ไม่บาดเจ็บมาก ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร หาอะไรแยงก่อน ล็อก จริงๆล็อกข้างนี้ก็ล็อกได้ ข้างนี้ก็ล็อกได้แต่ก็ทำมาล็อกข้างนี้ทำไมเขาไม่ทำล็อกข้างนู้นน้ำมันจะได้ไม่หกเพราะว่าถังน้ำมันมันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ ข้องใจอยู่เหมือนกันสงสัยอยู่เหมือนกันก็เลยเจาะรูฝั่งนู้นอีกรูนึง รูหายเลย รูนี้มันหลวม เนาะรูอยู่ไหนวะเนี่ย รูอยู่ไหนอะเนี่ย ได้แล้ว ขนาดมีตายังหารูไม่ค่อยเจอไอ้นั่นไม่มีตามันหารูเจอได้ไงก็ไม่รู้ ออกคือข้าว ข้าวคือออก หล่นเลย ออกคือข้าวข้าวคือออก อันนี้เปลี่ยนอะไรหัวมัน เพราะว่าลูกปืนมันพังตัดโหดเกินครับ ตัดรุนแรงเกินไปใช้งานรุนแรงเกินไปใช้งานไม่ถูกวิธี เลยมีปัญหาบ่อย เลยมีปัญหาบ่อย เลยต้องซื้ออะไรบ่อยซ่อมบ่อยก็จนเลยต้องทำเองจนเป็น ให้วิศวะช่วยบ้าง เอาน้ำมันยังเหลือนี่หว่าเสียดายน้ำมันที่กลับ น้ำมันมันหก ก็ข้องใจทำไมเขาไม่คิด เออ แปลกก็ดูฝั่งนี้ เออเราดีนะเราเจาะก็เจาะดูฝั่งนี้ทีแรกน้ำมันก็ไม่หกเพราะว่าตะแคงไป คนละฝั่งกับถังน้ำมันไง ใช่ไหมเออเจาะรูฝั่งนี้เลยเวลาตะแคง เออทำไมมันคิดไม่ได้นะออกแบบนี้ได้แต่อย่างอื่นมันคิดไม่ได้วะ ข้องใจอีกแล้วครับท่าน อันนี้จะทำการถอดออกเพื่อที่จะทำบังใบ เอาผิดน็อต ผิดตัว ทำบังใบที่คิดค้นเอง โดยใช้อะไรเก่าเป็นตัวจับ ใช้อันนี้จับสองอันใส่เข้าไป ใส่เข้าไปสองอัน เพื่อความแข็งแรงของมัน ระวังจานบินโผล่เด้อ อ้าวลืมดับไฟต้องประหยัดไฟไว้ เดี๋ยวว่าค่าไฟแพง อย่าลืมดับไฟ โซล่าเซลล์มันต้อง คำนวณให้ถูกได้แล้วนะโซล่าเซลล์น่าใช้ กับปั๊มมีปั๊มน้ำปั๊มอะไรด้วย มันคุ้มหรือเปล่าคุ้มค่าไหม อันไหนที่มันมีผลดีต่อโลกต่อคำว่ารักโลกมันน่าจะเป็นอะไรที่ การเก็บภาษีน้อยน้อยนะ ต้องส่งเสริมต้องสนับสนุนเขาด้วยยิ่งดี การเมืองเลยไม่ค่อยอยากคุย เอาบ้านตัวเองให้สวยก่อน เดี๋ยวค่อยไปช่วยเหลือคนอื่น ทุนก็ทุนเมีย รายได้เราไม่เข้ากระเป๋าเราที ตั้งแต่โควิดมาแล้ว พอเปลี่ยนนโยบายบัตรสวัสดิการเปลี่ยนนโยบายใหม่ ก็เลยกลายเป็นคนรวยเลย ไม่อยากจะกินภาษี ของหลวง กลัวบาปเพราะว่านโยบายใหม่เขารวมยอดทั้งครอบครัว ผมก็เลย ยอมเป็นคนรวยดีกว่า รายได้ ยังไม่เข้ากระเป๋า แต่ที่ได้กินได้ใช้ เพราะ คุณเมีย เพราะคุณเมียสวยรวยเฮงเก่งดี มีเงินเปย์ พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่เขาไม่มองส่วนที่ว่า และไม่มีใครเห็นด้วยส่วนที่ว่าก็คือหนี้สิน ทำไมรัฐบาลไม่เห็นมั่งอะเห็นแต่เงินในบัญชีอย่างเดียวอย่างนั้นหรือ อืมไม่อยากพูดถึงแต่ก็อดไม่ได้ แต่เราก็พยายามพูด ให้แง่คิดเนาะ ถ้าเขามองเห็นหนี้ พอๆกับรายจ่าย คิดดูสิ บางคนชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยซ้ำเงินมีแต่เงินเฟ้อ ของมันแพงขึ้นทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วแหละ อัตราการลงนี่มันยากมากๆมันไม่ง่ายแต่พูดลบมันคือมากๆถ้าพูดแง่ดีหน่อยก็มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมที่มันจะลดลง ยกเว้นร้านค้าก็จัดโปรโมชั่น พอนึกถึงร้านค้าแล้วนึกถึงร้านค้าออนไลน์ ทำไมเขาขอขายเขาจะดูเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าของนั้นมีมาตรฐานมีมอก เพราะพอซื้อมาจริงๆแล้ว มันใช้งานไม่คุ้มค่าทำไมไม่เหมือนสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรได้ มันเปลี่ยนได้ ก็จริงแต่พอใช้พังเขาจะรับไหม หรือคนไทยไม่อยากยุ่งยากก็เลยไม่เปลี่ยน ก็เลยใช้ใช้ไปอย่างนั้น เนาะตัวไหนจะใส่ได้ โอเคตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้แต่จะถึงหรือเปล่าไม่รู้ มั่วอย่างเดียวไอ้เขียวลูกพ่อ มันจะทะลุไหมเนี่ย ส่งไปต้องเอากล้องหน้าแล้วกล้องนี้มองไม่รู้เรื่อง ไม่เห็นด้วย เหมือนแอบถ่ายยังไงไม่รู้ เหมือนแอบถ่ายยังไงไม่รู้ พี่สา ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองมามันแม่ฟันตา จะเอิงเอ้ย เงินแต่งเมียก็แม่ หามาให้ ที่แต่งเมียไม่ใช่อะไร กลัวผี แต่ก็ต้องมีคู่ ต้องมีคู่ ดูเส้นลายมือ นี่เส้นชีวิต อันนี้เส้นชีวิต ข้างๆเส้นชีวิต เป็นเส้นคู่ชีวิต อยู่ห่างไม่ไม่มาเกาะเส้นชีวิต หมายถึงว่าคู่ชีวิตดี เราไม่เป็นภาระกับเขา เอ้ยไม่ใช่ เขาไม่สร้างภาระให้เราหนักหนา ก็เลยสบาย ไปดูที่เขา ไปดูที่ลายมือเขา เส้นของเรา คู่ชีวิตของเขา ไปเกาะเส้นเขา ก็เรานั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นชาวเกาะไปเลย ใครจะว่าอะไรก็ช่างหัว ไม่แคร์อยู่แล้ว อายุปูนนี้แล้ว แต่ยินดีให้ด่านะ ยินดีให้ด่า ถ้าด่ากลับอย่า อย่า สะอึกก็แล้วกัน ถ้าคุณเป็น คนไม่เหมือนอาจารย์เฉลิมชัย เปรียบเทียบอาจารย์เฉลิมชัยดีกว่า แกพูดตรงดี เราก็คล้ายๆนั้นแหละ แต่เรายังไม่ถึงขนาดนั้น อาจารย์เฉลิมชัยแก เป็นนี่ไปแล้ว เหมือน อะไรนะ โสดาบัน พระอรหันต์ สคาคามี เป็นอะไรไปแล้ว ปากแกอย่างนั้น แต่ใจไม่ใช่อย่างนั้น ใจแกสุดยอดแล้ว ใส่ไปแล้วทำไงต่อวะเนี่ย ใส่ไปแล้วทำไงต่อ ไอ้นั่นไม่ต้องใส่เขาบอกมาว่าไม่ต้องใช้ก็ได้ อันนี้ มันหลวมก็เลยต้องใส่อันนี้เสริม บันทึกประจำวันวันนี้มันยังบันทึกอยู่เปล่า สิบเอ็ดแล้ว สักสิบห้านาที ใครฟังดีก็มีประโยชน์ ใครฟังไม่ดีก็หนีไปเถอะ ไม่ แต่ใครฟังแล้วอยู่จนจบ คุณมีความอดทนมาก คุณชอบฟังเรื่องราวต่างๆ เหมือนโน้ต โน้ตอุดมแต้พานิชที่เขาพูด บอกแล้วผมเป็นคนพูดมาก ถ้าคุณมองโลกในแง่ร้าย แต่ถ้าคุณเป็นคน ดีบ้าง คุณก็จะเข้าใจ ว่าทำไม ผมถึงพูดอย่างนี้ ผมลืมบอกไป ว่าผม เพิ่งดีขึ้นจากโรคซึมเศร้าไบโพล่า ถ้ารู้จักโรคซึมเศร้าแล้วคุณจะเข้าใจ ว่ามันเป็นเช่นไร ลืมใส่ที่ล็อก ที่ล็อกมันอยู่ฝั่งนี้แล้ว ใส่ผิดใส่ถูกไม่รู้เนี่ย ว่าจะไปตัด หญ้าริมทางเพราะบ้านตัวเองเรียบร้อยแล้ว พอดีมีปัญหากับ พ่อตานิดหน่อย เพราะต่างคนต่างก็ ไม่ยอมกัน ไม่รู้นิสัยกันและกัน เราเป็นโรคแบบนี้ แกก็เป็นโรคของแกอีกอย่างหนึ่งโรคผู้สูงวัย ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ให้น่าเห็นใจแก แต่จริงๆมนุษย์ทุกคนน่าเห็นใจทุกคน ถ้าส่วนใหญ่ ยกเว้นคนที่ มีธรรมะ ถึงขั้น บวกแปดขึ้น เราได้สักครึ่งก็ยังดีวะ จะได้ไม่เทามาก เราต้องลบก่อนดิมันหัน มันหันนู่นนี่นั่น พอดี อะไรเก็บไว้มันก็เลยต้องใช้ตัวอื่นลบ ใช้วิธีลบอย่างอื่น ใช้อย่างอื่นลบ ใช้น็อต หัวขาดหนึ่ง ตัวไหนแน่วะเนี่ย ตัวนี้แน่เลยเพราะมีหญ้าติดอยู่ขี้ดินติดอยู่ ดู มีดก็ผลิตเองเลยเนี่ยมีเครื่องเจือมีเครื่องมือทำเองเนี่ยเก็บมาได้เนี่ยเขาทิ้งทิ้งเรามาเก็บ มองทุกอย่างให้มีค่า แล้วมันจะทำประโยชน์ให้คุณมหาศาล คิดได้ไงว่ามุกนี้เพิ่งจะคิดล่าสุดเลยเนี่ยด้นสดนะ ด้นสดสด คิดสดสด ด้นสดสดคิดสดสด ด้นสดสดคิดสดสด เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียเปิดที่นู่น เมื่อพัฒนาบ้านตัวเองดีแล้วก็ไปไปตรง ช่วยเหลือหมู่บ้านตัวเองที่เราอยู่มั่งช่วยแผ่นดินที่เราอยู่มั่ง อันนี้ความคิดนะแต่ทำได้แค่ไหนไม่รู้ แต่ได้ทีละนิดทีละหน่อยก็เอา ดีกว่าอยู่เปล่าๆดีกว่าหายใจทิ้งไปวันๆทั้งทั้งที่ไม่อยากหายใจ พอโรคซึมเศร้ามันทำให้เป็นเช่นนั้น ถ้าใครรู้จักก็จะเข้าใจเขาหายกันหลายคนแล้วให้รีบไปหาหมอนะ หมอเขาจะจัดยาให้ ให้ไปรอฝั่งโน้นไม่ใช่ฝั่งพระตันนะฝั่งท่าพระจันทร์นะ ข้ามเรือไปเดี๋ยวก็เรียกไม่ได้ยิน ตลกก็หัวเราะ จงมีความสุข กับตลกชั้นนำของประเทศไทย นาคอมชวนชื่น <laughs> เสียใจด้วย แต่มันเป็นธรรมชาติของ มนุษย์ ของคน เออ จะทำที่บางใบ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งหยุดเวลาไว้แค่นี้ก่อน บางมันดีดขึ้นข้างบนซะส่วนใหญ่